สวัสดีครับ วันนี้ร้านไพวันจะพามาชมจักรลาชาย W4 นะครับ เป็นตัว Direct นะครับ ตัวนี้ก็จะมีมอเตอร์อยู่ในหัวนะครับ ในตัวเลยก็หน้าจอก็จะมี speed ช้าเร็วอยู่หน้าจอก็คือ speed ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 4,000 รอบนะครับ ช้าสุดอยู่ที่ 500 รอบนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ส่วนเรื่องตัวนี้ ที่หน้าจอก็จะมีกำหนดเข็มปักเข็มยกเหมือนเวลาหยุดทุกครั้ง เราจะให้ยกทุกครั้งก็ได้ หรือว่าจะปักทุกครั้งก็ได้ก็แค่กดตัวบวกแค่ไว้ขีดอยู่ข้างล่างนี่ก็คือเวลาหยุดเข็มมันจะปักทุกครั้ง แล้วก็จะมีตัวเปิดไฟ LED ส่องสว่างอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีอยู่ 3 ระดับนะครับรุ่นนี้นี่ครับบทตัวนี้ก็คือระดับสว่างสุด มันก็จะลดลงนะครับ เห็นไหมครับ2 1นะครับ แล้วก็ปิดไปเลยก็คือ0มันอยู่ที่ 3 ระดับนะครับ โอเคครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างตรงนี้ ตัวนี้เป็นจักรลาโรยนะครับ สามารถทำได้หลายอย่างนะครับ ทั้งลาโรย ลาชาย2เส้น3เส้น คู่เข็มคู่เล็กคู่ใหญ่ได้หมดนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้เขาตั้งมาเป็นลาโรยอีกนะครับผม นี่ครับลาโรยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถักออกมาเป็น5เส้น นะครับ ถ้าลูกค้าจะเอาเป็นลาชายแล้วก็ถอดชุดโรยออกก็เว้นเข็มเอาอย่างนี้ครับ เลือกเข็มเอา จะเอาช่องห่างช่อง เข็มเล็กแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเอานะครับผม โอเคครับ ใครที่จะเข้ามาลองสินค้าก็ที่ร้านไพวันเราได้เลยนะครับ ร้านเราอยู่เพชรเกษม 69 เขตหนองแขมกรุงเทพมหานครนะครับ